สวัสดีครับเพื่อนๆเที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติพระเทพเสนาบดี ประเทืองอาภาธโร ปริยัติธรรมสี่ประโยค เจ้าอาวาสวัดกวิสลาราม ราชวรวิหาร วัดนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พระเทพเสนาบดีท่านเกิดเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยแปด ที่อำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก สอบได้ปริญญาธรรมสี่ประโยค ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นเจ้าคุณสามัญปริญญาที่พระวิสุทธิพุทธิศาสตร์ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชพุทธิวราภรณ์ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ที่พระเทพเสนาบดี ปัจจุบันเป็นเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีฝ่ายมหานิกาย ส่วนพระประธานในพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช วันนี้จะพูดถึงคำแผ่เมตตาให้ตัวเอง ส่วนมากคนจะแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับ อหังสุขิโตโหมิ ซึ่งแปลความหมายว่าขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ